สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ แจ้งสี่ข่าวให้พี่น้องอสมทราบครับ ข่าวที่หนึ่งครับเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติอสมครับหรือว่าร่างกฎหมายอสม เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกแปด นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าร่างกฎหมายดังกล่าวผ่านความเห็นของหน่วยงานทุกหน่วยงานแล้วนะครับขณะนี้ร่างกฎหมายดังกล่าวอยู่หน้าห้องนายกรัฐมนตรีแล้ว คาดว่าอันนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินคาดว่านะครับในการประชุมครม.สัปดาห์หน้า ร่างพระราชบัญญัตินี้คงจะเข้าที่ประชุมครม.เพื่อให้ครม.พิจารณานะครับหลังจากครม.พิจารณาก็จะได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปจนจนร่างกฎหมายนี้ไปถึง รัฐสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาออกกฎหมายต่อไปติดตามข่าวครับการประชุมครม.ครั้งหน้า ร่างพรบอสมจะเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่ติดตามข่าวครับ เรื่องที่สองครับ สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยเปิดรับสมัครสมาชิกคู่สมรสอสมนะครับ และเปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้รับผิดชอบงานอสมหรือผู้รับผิดชอบงานสุขภาพภาคประชาชน เป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ เริ่มสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดถึง สามสิบมิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับขั้นตอนการสมัครครับ กลุ่มคู่สมรสอสมนั้นอสมต้องเป็นผู้บันทึกข้อมูลลงในไลน์นะครับ ไลน์สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ โดยอสมจะต้องเป็นเพื่อนกับสมาคมชกสอสม โดยการเพิ่มเพื่อนใครที่ยังไม่เพิ่มเพื่อนนะครับ ใครเพิ่มเพื่อนอยู่แล้วสามารถบันทึกข้อมูลได้เลย ใครยังไม่เพิ่มเพื่อนก็เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ ครับ แอท ซี เอช เอ พี เอ หรือว่า แอท ชาป้า เมื่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์กับสมาคมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ เข้าไลน์นี้แล้วก็กดสมัคร คู่สมรสนะครับก็บันทึกข้อมูลให้เสร็จหลังจากนั้น ทั้งอสม อสมนะครับ และ คู่สมรสอสมพร้อมด้วยเอกสารผู้สมัครเอกสาร ผู้รับผลประโยชน์หรือว่าผู้รับเงินสงเคราะห์ ก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่รพสต เพื่อทำการสมัครต่อไปโดยเจ้าหน้าที่รพสตเขาจะ ค้นหาในเว็บไซต์สมาคมชกสอสมตามที่อสมบันทึกข้อมูลผ่านไลน์ไว้แล้ว เขาจะค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์เสร็จแล้วเขาก็จะ อัปโหลดเอกสารสำคัญสำคัญไปให้สมาคมก่อนจากนั้นเขาก็จะปริ้นใบสมัครที่มีข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้ผู้สมัครเซ็นชื่อผู้สมัครก็คือคู่สมรสอสมเซ็นชื่อนะครับอสมเซ็นชื่อเจ้าที่สาธารณสุขลงชื่อเป็น ผู้รับรองใบสมัครฉบับจริงส่งไปสมาคมชกสอสมครับส่วน หนังสือยินยอมให้หักจากบัญชีธกสของอสมหากคู่สมรสเนี่ยจะหักจากบัญชีธกสของอสมนะครับส่งไปธนาคารธกสนะครับ สำหรับเอกสารที่จะต้องเตรียม ก่อนบันทึกข้อมูลนะครับ เอกสารของผู้สมัครคู่สมรสอสมนะครับก็ประกอบไปด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน คู่สมรสอสมใบรับรองแพทย์ฉบับจริงออกโดยโรงพยาบาลของรัฐนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านอันนี้ของคู่สมรสนะครับอสมนะครับสำเนาหน้าบัญชีธนาคารธกสของอสมอันนี้เป็นหน้าบัญชีธนาคารธกสที่มีเลขที่บัญชีธกสบัญชีเดียวกันกับที่หักเงินธกสอสมทุกเดือนของอสมนั่นแหละครับ อันที่ห้าหนังสือแสดงความยินยอมให้หักเงินจากบัญชีธกสอันนี้เจ้าหน้าที่ทำให้ หกสำเนาทะเบียนสมรสนะครับ ของผู้สมัครมีหกอย่าง ส่วนของผู้รับเงินสงเคราะห์หรือผู้รับเงินผลประโยชน์ชกสอสมนะครับ มีกี่คนใช้ทุกคนนะครับก็คือหนึ่งสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสองสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ในส่วนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์สมัครนะครับ คู่สมรสอสมต้องอสมนะครับอสม จะต้องเป็นสมาชิกชกสอสมด้วยคู่สมรสจึงจะมีสิทธิ์สมัครนะครับ อันที่สองจดทะเบียนกันมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีนะครับอันที่สามอสมต้องไม่ค้างจ่ายชกสอสมนะครับคู่สมรสจึงจะมีสิทธิ์สมัครนะครับ คู่สมรสอสมต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุครับบรรลุนิติภาวะขึ้นไป สามารถสมัครได้แต่ว่าไม่กำหนดอายุขั้นสูงนะครับ อายุขั้นต่ำต้องบรรลุนิติภาวะนะครับ ในขณะที่คุณสมบัติของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่มีสิทธิ์สมัครชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ ต้องเป็นข้าราชการหรือเป็นลูกจ้างประจำหรือเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขหรือภกสนะครับและต้องเป็นผู้รับผิดชอบงานอสมนะครับ ทั้งเป็นข้าราชการลูกจ้างประจำภกส ทั้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มีสิทธิสมัครครับ โดยการสมัครบันทึกข้อมูลในระบบ เว็บไซต์สมาคมชกสสมหน้าหน่วยงานของตัวเองนะครับ โดยรพสตทุกแห่งจะมี user password สำหรับเข้าบันทึกข้อมูลนะครับในเว็บไซต์สมาคมชกสสมจากนั้นปริ้นใบสมัครฉบับจริงออกมา เซ็นชื่อแล้วก็ส่งไปสมาคม หนังสือยินยอมให้ให้หักจากบัญชีธกส ส่งไปทางการธกสก็เป็นว่าการสมัครเสร็จสิ้นนะครับหลังจากส่ง ส่งใบสมัครไปถึงสมาคมนะครับใบสมัครไปถึงสมาคมเดือนใด สมาคมจะรวบรวมไว้ตลอดทั้งเดือนนั้นเสร็จแล้วเอาเข้าที่ประชุมเดือนต้นเดือนหน้าและรับรองเป็นสมาชิกการรับรองเป็นสมาชิกนะครับ จะยังไม่ คุ้มครองเลยทีเดียวนะครับ จะต้อง พ้นจากวันรับรองเป็นสมาชิกหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนจึงจะเริ่มคุ้มครองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่สอง เกี่ยวกับการสมัครชกสสมกลุ่มคู่สมรสและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ เรื่องที่สามครับ ค่าป่วยการอสมของเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด โอนเข้าบัญชีธกสให้อสม สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกแปดนะครับ ส่วนยอดหักชกสอสมยังไม่ทราบนะครับก็ เล่าเรื่องที่สี่ให้ฟังเลย ข่าวที่สี่วันนี้ครับ วันนี้สี่เมษายนสองห้าหกแปดสมาคมชกสอสมมีการประชุมกันนะครับ หลังประชุมจึงจะทราบยอดหักชกสอสมว่ากี่บาทนะครับเดือนนี้สิบเอ็ดเมษายนจะหักกี่บาทโดยการประชุม สมาคมชกสอสมวันนี้นะครับสิ่งที่จะพิจารณาก็คือหนึ่งรับรองสมาชิกใหม่ก็คืออสมนะครับอสมทุกคนมีสิทธิสมัครอยู่แล้วใครส่งใบสมัครในช่วง ไปถึงสมาคมในช่วงยี่สิบแปด กุมภา ใบสมัครถึงสมาคมยี่สิบแปดกุมภาถึงไม่เกินยี่สิบเจ็ดมีนาเขาเอาเข้าที่ประชุมวันนี้สี่เมษายนรับรองเป็นสมาชิกนะครับแต่ยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นะครับจะต้องหักวันที่สิบเอ็ดเมษายนได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทก่อนก็คือค่าสมัครร้อยค่าบำรุงรายปีปีหกแปด ยี่สิบห้าบาท สิบเอ็ดเมษายนหักได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทก่อนและเมื่อพ้นจากวันที่สี่เมษายนไปสามสิบวันจึงจะเริ่มคุ้มครองเดือนหน้าจึงจะหักเงินช่วยเพื่อนนะครับ อันนี้สิ่งที่สมาคมเขาจะพิจารณาวันนี้นะครับในการประชุมสมาคมชกสสมแห่งประเทศไทยนะครับสิ่งที่จะพิจารณาที่สองก็คือ การให้ สมาชิก พ้นสภาพนะครับคือถ้ามีสมาชิกรายใดค้างจ่ายติดต่อกันสองเดือนสมาคมมีหนังสือไปทวงไปแล้วสองครั้งยังหักไม่ได้ วันนี้เขาจะพิจารณาให้พ้นสภาพจะมีกี่รายรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องที่สามเรื่องที่สมาคมเขาจะพิจารณา ก็คือ เรื่อง ยอดหักชกสสมเดือนนี้แหละวันที่สิบเอ็ดเมษายนจะหักเท่าไหร่เขาจะดูจากว่า ในเดือนที่ผ่านมานี่ มี ทายาทแจ้งเรื่องไปขอรับเงินสมาคมชกสสมนี่ผู้เสียชีวิตมีกี่รายเอกสารครบถ้วนมีกี่รายพร้อมจ่ายกี่ราย แล้วก็คำนวณออกมาแล้วจะถูกหักคนคนละกี่บาท นี่แหละครับสิ่งที่จะพิจารณาวันนี้ในการประชุม สมาคมชกสสมนะครับ ก็รอติดตามข่าวต่อไปครับเมื่อสมาคมเขาแจ้งข่าวว่าหักชกสสมเท่าไหร่เดือนนี้เราก็จะติดตามข่าวมาเล่าให้ฟังครับทั้งหมดก็คือสี่ข่าวอสมสี่เมษายนสองห้าหกแปดนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับสวัสดีครับ